สวัสดีค่ะ ชื่ออรัญญา แพงดีค่ะ เป็นเกษตรกรชาวไร่อยู่บ้านดงโตน หมู่ 4 ตำบลรัตนาวารี อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ คือดิฉันได้มาพ้อโครงการของรัฐบาล เพิ่นเข้ามาในปี 2559 ค่ะ เพิ่นบอกว่าให้ปรับเปลี่ยนพื้นที่ที่บ่เหมาะสมที่จะปลูกข้าว ให้มาลองปลูกอ้อยลองเบิ่ง ช่วงนั้นก็มีบริษัทมิตรผลนะคะ อันน้ำตาลมิตรผลเพิ่นเข้ามา ที่ของดิฉันนี่ประมาณ 4 ไร่เนี่ย มันได้ข้าวแค่ 8 ถุงนะคะ มันได้หน่อยโพด ก็เลยอยากทดลองลองเบิ่งนะคะ แต่ว่าเมื่อมาปรับเปลี่ยนลองเบิ่งแล้ว ที่ 7 ไร่นี่ขายกิ่งพันธุ์ได้ 120,000 บาท อุ้ย ตกใจค่ะ บ่เคยขายได้หลายปานนี้จักเทื่อ เว้าแล้วก็ยังใจเต้นตุ่มตุ่มตุ่มอยู่ มาตั้งแต่ 2559 มา จนฮอดปี 2565 ณ เดี๋ยวนี้แปลงนี้ก็ยังปลูกอ้อยคือเก่าค่ะ ผลผลิตในปีแรกนี่ได้ 100 ตัน 7 ไร่ได้ 100 ตันค่ะ ตัดสินใจเปลี่ยนก็ล้มพวกคันนานี่ค่ะ ให้มันเป็นแปลงใหญ่ๆ ที่ว่าให้มันเข้ากับจัดการแปลงได้สะดวกขึ้น ซึ่งการดูแลอ้อยนี่จะบ่ได้ตลอดทั้ง 14 เดือนหรือ 12 เดือนที่เพิ่นว่า จะใช้เวลาอยู่ประมาณ 4 เดือนถึง 6 เดือน อายุการให้ปุ๋ยของเขาก็มีสูตรง่ายๆ คือ 036 ก็คือแรกเกิดแล้วได้ 3 เดือน แล้วก็ 6 เดือน หลังจากนั้นก็เขาจะดูแลเขาเองโดยธรรมชาตินะคะ มาทางเกษตรนะคะ มีงบให้มา ให้ 3 ล้านให้แล้วไม่เอาคืน แต่ว่าให้บริหารจัดการในกลุ่ม ในปีนี้มาก็คือดีขึ้นค่ะ จะมีรถร้อยแรงไว้สำหรับเปิดผ่านสาม แล้วก็มีรถน้อยเข้าร่องอ้อย ก็คือการจัดการจะสิเมื่อยแน่นำการจัดการหญ้านำหัวร่อง ซึ่งว่ารถเนี่ยมันจะเข้าได้บ่ทั้งหมด เราก็ต้องใช้มือมาเก็บ แปลงใหญ่อ้อยประชารัฐก็คือดี ดีมีหมู่คณะที่เว้าทางเดียวกัน เว้าเรื่องอ้อยก็อ้อยไปนำกัน ก็จะมีปัญหาสารทุกข์สุขดิบเกี่ยวกับอ้อยว่า คำว่าแปลงใหญ่นี่ก็คือ ผู้หนึ่งมีอย่างหนึ่ง ผู้หนึ่งมีรถใหญ่ ผู้หนึ่งมีรถคีบ ผู้หนึ่งมีรถบรรทุก จั่งดิฉันเนี่ย จะบ่มีหยังจักอย่าง มีแต่ตัวกับใจ แล้วก็มีหมู่คณะนะคะ ผู้หนึ่งมีรถน้อยเพิ่นก็มาเฮ็ดให้ ผู้หนึ่งมีรถร้อยแรงเพิ่นก็เข้ามาเฮ็ดให้ แต่ว่าก็คือบางเทื่อทุนบ่ทัน ทางบริษัทมิตรผลเพิ่นก็เข้ามาสมทบนำ การเป็นแปลงใหญ่ก็ดีใจค่ะ มีตั้งแต่ คนที่เว้าภาษาเดียวกัน ฮู้จักกัน แล้วก็การพัฒนาหรือว่าการทดลองนี่ มันก็ไวขึ้นค่ะ ดิฉันจะอยากเชิญชวนให้พี่น้องที่ว่าปลูกข้าวแล้วผลผลิตมันบ่ค่อยดี อยากให้เปลี่ยนมาปลูกอ้อย แต่ว่าบ่ให้มาปลูกอ้อยทั้งหมด เฮาปลูกส่ำกำลังเฮาเฮ็ดหน่อย เฮาเริ่มจากศูนย์แล้วก็หนึ่ง เฮาก็จะค่อยๆ ไป เฮาก็จะมั่นคง แล้วเฮาก็มั่นใจ แล้วเฮาก็สิเต็มใจที่จะสู้ แล้วก็มีความสุขใจที่ได้เฮ็ดนะคะ